ใช้ครีมตัวไหนเป็นประจำ ดูแลหุ่นยังไง คิดว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในวัยสามสิบ มีแฟนมากี่คนแล้ว โห นับก่อน แฟนหรือยังหัวใจยังว่างไหมต้องการคู่ชีวิตไหม จะแต่งงานเมื่อไหร่ <laughs> ยาวเท่าไหร่ กี่นิ้ว ผ่านมาแล้วกี่คนครับ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเติร์ดนะครับ กับเพจอยากไปก็ไปครับ ก็ตามชื่อคลิปก็คือ ยี่สิบห้า Q and A อยากรู้อะไรในวันที่ผมวัยสามสิบครับผม ไปดูกันว่าเขาอยากรู้อะไรกัน แล้วผมจะตอบอะไรยังไงบ้างไป มากับคำถามแรก ด้วยความใจร้ายก็คือถามว่าส่วนสูงเท่าไหร่ ตามจริงคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ทุกคน สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม น้ำหนัก หกสิบสาม เหมือนกัน ข้อที่สอง ข้อที่สองถามว่าแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตโหคำถาม แล้วตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวว่าชอบเห็นอะไรใหม่ๆทุกคน แต่ก็ลำบากหน่อยช่วงนี้ <laughs> แรงบันดาลใจอยู่ในประเทศไทยไปก่อนเด้อ ข้อต่อมา อยากรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม
สับไป เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้ไม่นับ <laughs> ไม่ตอบด้วยคืออะไร เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวไปต่อกันครับ มาแล้วทุกคน ข้อที่สามเขาถามว่าใช้ครีมตัวไหนเป็นประจำที่เป็น best skincare อันแรกที่ใช้เลยคือใช้อันนี้ ดี ดี ซี มด Wonder Boy แนะนำ เมื่อก่อนอ่ะใช้เป็นพวก เอส เค ทู น้ำตบกับ Origin แล้วก็ต่อมาตามด้วย Innisfree แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีสิวก็ใช้ Ditela ถ้ามีรอยดำต่างๆก็ใช้อันนี้ดีเวอร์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 แล้วก็สุดท้ายกันแดดที่ทุกคนบอกว่าต้องทา อิเนซ่า แล้วก็ข้อที่สี่เขาบอกว่าให้รีวิวคิ้วหน่อย <laughs> ก็คือไปทำคิ้วมาให้ดูแบบๆแต่ว่าเดี๋ยวจะมีรีวิวเต็มในคลิปหน้าครับทุกคนไปดูได้ ข้อที่ห้าแนะนำกล้องที่ใช้หน่อย ไอ้กล้องที่ใช้นะ ปกติก็จะใช้ Sony เอ เจ็ด ทุกคนตัวนี้เลย Sony เอ เจ็ด Mark ทู อยากได้ Mark ทรี มากแต่ยังไม่มีงบนะ แล้วก็เลนส์จะใช้เป็นตัว สามสิบห้า ที่เพิ่งซื้อมาใหม่กับ แปดสิบห้าดั้งเดิม ใช้แค่สองอันนี้เท่านี้เลย ต่อมาข้อที่หกคือถามว่าความฝันในวัยเด็กอะไรที่ยังไม่ได้ทำ ความฝันมีอยู่สองอย่าง อย่างแรกก็คือเป็นนักธุรกิจที่จำได้นะ กับเดินทางรอบโลก นักธุรกิจก็ยังไม่ได้เป็น เพราะยังไม่มีธุรกิจอะไรเป็นของตัวเองขนาดนั้น แล้วก็เดินทางท่องเที่ยวก็ได้ประมาณนึงแล้ว ทำเพจก็อาจจะช่วยทำให้ความฝันเป็นจริงได้ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นกับรอบโลก ก็คือนั่นแหละคือสองสิ่งที่ยังไม่ได้ทำต่อมาคือข้อที่เจ็ดเขาบอกว่าให้รีวิวชีวิตตั้งแต่เลือกเรียน เอ่อ จะบอกว่าเป็นคนเรียนสายวิทย์คณิต แต่ว่าชอบศิลปะ ก็เลยมีโอกาสเอ็นเข้าไปเรียนสถาปัตย์ แต่เรียนไม่จบ เรียนได้สองปี ก็เลยซิ่วมาเรียนการโรงแรม สี่ ปี ฝึกงานอยู่ สี่ ปีการโรงแรม จบมา ทำครีเอทีฟทุกคน <laughs> ครีเอทีฟให้อีเวนต์ก่อน แล้วก็ไปทำครีเอทีฟให้ Production House แล้วก็มีโอกาสไปทำทางฝั่ง online marketing สุดท้ายก็วกกลับมาทำโรงแรม แต่ว่าทำแผนก digital marketing แล้วก็จบตอนนี้อยู่ที่เป็นลูกเรือ <laughs> ประมาณนั้นครับ ข้อที่แปดก็ถามว่าจะเรียนต่อโทหรือเอกไหม ก็บอกเลยว่ายังไม่มีงบประมาณในการที่จะไปเรียน แต่ถ้าเลือกได้ที่วางไว้ก็คืออยากเรียนการตลาดเป็นปอโทครับ ทุกคนเดินทางมาถึงข้อที่เก้า เขาถามว่าทำยังไงให้หน้าเด็กเหมือนอายุยี่สิบอาจเป็นเพราะความไม่น่าเชื่อถือหรือว่าสมองหรือเปล่า <laughs> ก็คือว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอ่ะแต่ว่าเวลาอยู่มปลายคนจะคิดว่าอยู่มต้น <laughs> เวลาอยู่มหาลัยคนก็จะคิดว่าอยู่มปลาย ประมาณนี้ต้องขอบคุณ ดี เอ็น เอ จากพ่อแม่มากกว่าที่ทำให้เราได้ข้อดีนี้มั้ง <laughs> ประมาณนั้นแหละ มาต่อกันข้อที่สิบแล้วเขาถามว่าดูแลหุ่นยังไงจริงๆพอยี่สิบเก้า สามสิบก็เริ่มพังขึ้นเรื่อยๆแล้วเหมือนกัน <laughs> ในขณะที่กินเหมือนเดิมเนาะก็เข้ายิมผมจะแบ่งเป็นทั้งหมดสามวันวันแรกก็จะเล่นอกกับหลังแขนวันที่สองก็จะเล่นเป็นหน้าแขนแล้วก็ไหล่แล้วก็ท้องแล้วก็วันที่สามเล่นขาแล้วก็เนี่ยจะวนเวียนไปอย่างเงี้ยต่อมาข้อที่สิบเอ็ดถามว่ากว่าจะผ่านช่วงเลขสองมาเนี่ยเหนื่อยมากไหมถ้าเอาทั้งหมดเลยตั้งแต่ยี่สิบจนถึงยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ยก็คือยี่สิบห้าหนักสุดเพราะว่าลดความเบญจเพสไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมแต่ว่ามันทำให้เราเหมือนแบบมีการย้ายงานมีการต้องทำกายภาพหนึ่งปีแล้วก็มีกลับมาทำอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นช่วงชีวิตที่แบบหนักที่สุดแล้วก็หดหู่มากที่สุดนะตอนนั้นแต่ว่าก็ผ่านมาได้แล้วทุกอย่างโอเคเล่นยิมได้ต่อมาข้อที่สิบสองเขาถามว่าเมื่อก่อนคิดภาพตัวเองในวัยสามสิบว่ายังไงณตอนนั้นกับตอนนี้มีอะไรเปลี่ยนไปหรือเหมือนกันไหม เมื่อก่อนอะคิดเลยว่าเราอะจะต้องแต่งงานตอนอายุยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดแล้วก็ <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าพอมันผ่านยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดมาก็เริ่มไม่มีอะไรแล้วแล้วความต่างเรารู้สึกว่าคนวัยสามสิบอะมันมีความแบบจะต้องโตแล้วมีอะไรเป็นของตัวเองแล้วบ้านรถแล้วอะไรเงี้ยความมั่นคงในชีวิตต้องมีแล้วแต่ตัดมาที่ตอนนี้ของตัวเราก็คือยังรู้สึกไม่ได้แก่ขนาดนั้นก็คือยังรู้สึกแบบยังเป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่ง ประมาณนั้นแหละมาต่อข้อที่สิบสามเขาถามว่าอะไรที่ต่างไปจากตอนอายุยี่สิบบ้างแล้วก็เขาบอกว่าในวัยเนี้ยยังรู้สึกสนุกแล้วก็ไม่เครียดเหมือนในวัยมหาลัยหรือเปล่าจะบอกว่าเป็นคนจริงจังในทุกอย่างตอนเรียนก็เครียดนะเอาจริงเครียดกับการเรียนการสอบแต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยพอมันทำงานอายุสามสิบแบบความเครียดที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันเครียดจากแบบความกดดันในตัวเองว่าเฮ้ยเราสามสิบแล้วเราต้องมีอะไรบ้างเราจะต้องแบบมีความมั่นคงแค่ไหนต้องมีเงินเดือนเท่าไหร่อยู่ใน position ไหนอะไรเงี้ยมันก็จะมีความกดดันแบบนั้นมากกว่าแต่ว่าก็ยังใช้ชีวิตแบบในทางที่เรารู้สึกว่าโอเคได้อยู่แล้วก็ไม่ได้เครียดขนาดนั้นด้วยเนื้องานแล้วอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้เครียดขนาดนั้นครับต่อมาข้อที่สิบสี่เขาถามว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากบอกอะไรกับตัวเองเมื่อสิบปีที่ผ่านมาโอ้ ก็คงจะไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะกลับไปแก้ไขอะไร แต่ว่าอาจจะเป็นการให้กำลังใจว่าเออสิ่งที่ทำมาสิ่งที่คิดมาสิ่งที่ดำเนินชีวิตมา ก็คงเป็นสิ่งที่มันเต็มที่แล้วแล้วณช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็เกิดการตัดสินใจที่ดีแล้วในช่วงเวลานั้น ก็ให้กำลังใจว่าขอให้ยังเป็นตัวเอง แล้วก็ยังใช้ชีวิตอย่างรอบคอบและมั่นคงต่อไปสู้ๆเติร์ด ต่อมาข้อที่ สิบห้า แล้ว คิดว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในวัย สามสิบสำหรับผมผมรู้สึกว่าสิ่งแรกเลยอ่ะที่สำคัญที่สุดคือน่าจะเป็นเรื่องของความมั่นคงแล้วอะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงทางด้านสุขภาพการงานหรือว่าการใช้ชีวิตการเงินอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าความมั่นคงเป็นอะไรที่วัยสามสิบแล้วอยากจะมีมากที่สุด เพราะมันหมายถึงว่าเราจะใช้ชีวิตในวัยสามสิบและอนาคตได้อย่างดีแค่ไหนใช่ประมาณนั้น ต่อเลยละกัน ข้อที่ สิบหกเขาถามว่า สาม ข้อแนะนำที่อยากจะบอกคนที่ยังไม่อายุ สามสิบ เออจะเอาอะไรเป็นแนะนำเขาวะ อันแรกเลยก็คือขอให้เป็นตัวเองแล้วกัน การเป็นตัวเองผมว่ามันทำให้ตัวเองมี passion และสามารถแบบดำเนินชีวิตต่อไปได้ดี อย่างที่สองเลยคือให้หาประสบการณ์ให้เยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์การทำงานประสบการณ์เดินทาง คือทุกช่วงเวลาของเราอ่ะมันเป็นประสบการณ์หมดแหละ แต่แค่ว่าเราจะเอาตัวเราไปเจอกับประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้คัดเลือกในสิ่งเหล่านั้นให้ดีแล้วกัน แล้วก็สุดท้ายเลยคิดว่าเป็นเรื่องของการวางแผนเรื่องความมั่นคง ก็คือเรื่องของการเงิน ตอนแรกเคยคิดว่าการเงินไม่จำเป็น แต่รู้สึกว่าตอนนี้มันเป็นส่วนหนึ่งที่แบบมันเลี่ยงไม่ได้อะที่จะต้องใช้อะไรเงี้ย ก็คือเป็นสามส่วนหลักๆ ที่เรารู้สึกว่าอยากที่จะให้คนที่วัยอ่อนกว่าเราแล้วนะตอนนี้แบบให้มองสิ่งสามสิ่งนี้ไว้เป็นหลัก เราก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและแบบได้ตลอดรอดฝั่งมากขึ้น
มาต่อกันที่ข้อที่ สิบเจ็ด ทุกคน วางแผนการเงินอย่างไรดี จริงๆ เอ่อ ผมเพิ่งมีโอกาสได้ไปวางแผนการเงินประมาณเมื่อปีที่แล้วเองอะตอนอายุยี่สิบเก้าอะไรเงี้ย ซึ่งผมมาขอแบ่งเป็น สาม ส่วน ส่วนแรกคือการใช้ชีวิตปกติเนาะ ก็คือเรื่องของ cash flow อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการจัดการความเสี่ยง ก็คือการซื้อประกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการเพิ่มพูนเงินเก็บของเรา ก็คือการซื้อกองทุน นั่นแหละคือ สาม ส่วนที่ผมให้ความสำคัญในการบริหารจัดการเงิน ข้อที่ สิบแปดเป้าหมายช่วงอายุ สามสิบ เป็นต้นไปต่อจากนี้ ณ ตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกไปคือวัย สามสิบ ก็คือต้องการความมั่นคง ก็อาจจะต้องแบบ settle ตัวเองอยู่กับงานใดงานหนึ่ง ที่จะแบบทำการต่อยอดให้เราเติบโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สามารถมีเงินในการที่จะมาสร้างความมั่นคงอะไรเงี้ย คือเป้าหมายหลักของเราข้อที่ สิบเก้า เขาบอกว่าการทำงานในหนึ่งวันของพี่ โอ้โห ถ้าเป็นช่วงนี้ก็คือทำหลายงานมาก งานแรกเลยคือเป็นลูกเรือเนาะ แต่ว่าบินน้อยหน่อยช่วงนี้ แล้วก็อย่างที่สองที่ทำก็คือทำพวกเอ่อรับถ่ายภาพโซสตูดิโอทุกคนไปดูได้ รับถ่ายรูปทำกราฟิก แล้วก็อย่างที่สามที่ทำก็คือมีร้าน Popper ก็คือร้านขายของ prop แล้วก็ของแต่งห้องของแต่งบ้านอะไรเงี้ย ก็สามารถไปดูได้ เดี๋ยวขึ้นให้ แล้วก็ขายไส้กรอกอีสานด้วยทุกคน ล่าสุดก็คือช่วยพี่สาวเนาะ ก็คือขายมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว แต่ว่าเขาเอามาแตกแบรนด์แบบทำเป็นไส้กรอกอีสานพรีเมียม ก็เดี๋ยวใครสนใจก็สั่งได้ แล้วก็ ทำอะไรอีกอะอ๋อ ก็มีรับแบบไป cast งานถ่ายโฆษณาบ้างนิดหน่อย ก็ประมาณนี้ที่รับทำณตอนนี้เนาะ ข้อที่ ยี่สิบ แล้วโควิดได้ให้อะไรกับพี่บ้าง อย่างแรกเลยก็คือ ให้ความกระตือรือร้นที่จะต้องแบบดิ้นรนมากขึ้นในการหาเงินเนาะ อย่างที่สองก็คือให้ความเจ็บปวด เพราะว่า plan ของปีเนี้ยที่ plan ไว้ว่าจะเที่ยวทั้งหมด สี่ ที่ก็คือ cancel หมด refund หมดทุกที่ ต่อมาข้อที่ ยี่สิบเอ็ด เขาถามว่า <laughs> มีแฟนมากี่คนแล้ว โห นับก่อน
ตอนมปลายหนึ่งคน ตอนมหาลัย รอบแรกสองคน ตอนมหาลัยรอบสอง น่าจะคนสองคน แล้วก็ตอนเรียนเรียนอะไรวะตอนทำงานอีก สองสองสามคนประมาณนี้
ก็น่าจะประมาณแปด เจ็ดแปดคนทุกคน ณ ปัจจุบัน โอ้ย แล้วก็มีคำถามต่างๆ มากมายว่ามีแฟนหรือยังหัวใจยังว่างไหมต้องการคู่ชีวิตไหม จะแต่งงานเมื่อไหร่ <laughs> ขอไป direct ตอบเองแล้วกันเนาะ ไม่อยากออกสื่อ ข้อที่ ยี่สิบสอง ยาวเท่าไหร่ กี่นิ้ว เฮ้ย ไม่ได้เด้อ <laughs> ข้อที่ ยี่สิบสาม เลยละกัน <laughs> ผ่านมาแล้วกี่คนครับ ไม่ได้เหมือนกันปะ แล้วก็ข้อที่ ยี่สิบสี่ เขาถามว่าจะลงจากฟ้ามาเปิดธุรกิจของตัวเองไหม เส้นทางการเป็นลูกเรือ โอ้โหย เส้นทางไม่ได้แบบมีความจริงจังไปเรียนอะไรเลยเท่าไหร่อ่ะ เตรียมตัวนิดหน่อย แล้วก็เป็นตัวเองซะส่วนใหญ่ แล้วถามว่าจะลงมาเปิดธุรกิจเองไหม ก็คืออยากมีเหมือนกัน พยายามคิดอยู่เหมือนกัน แต่ว่ายังหาอะไรที่เหมาะที่เจาะไม่ได้ ก็เลยยังคงอยู่บนฟ้าอยู่ แล้วอยู่บนภาคพื้นบ้าง ตามที่บอกไปว่าทำงานอะไรไปบ้าง ทุกคนเดินทางมาถึงข้อที่ ยี่สิบห้า แล้ว คำถามนี้คือถามว่าความสุขคืออะไรโหความสุขกว้างมากเลยอะความสุขสำหรับผมนะก็คือการได้เป็นตัวของตัวเอง ได้ใช้ชีวิตที่อยากจะใช้แล้วก็ไปในที่ที่อยากจะไปบนพื้นฐานของสมดุลสามส่วนของผมนะก็คือส่วนแรกจะเป็นเรื่องของเวลาก็คือจะอยากให้มีเวลาที่จะต้องแบบได้ทำในสิ่งที่อยากทำได้ไปในที่ที่อยากไปเนาะแล้วก็เรื่องของสุขภาพที่จะต้องแบบเมนเทนเอาไว้ให้มันยาวนานที่สุดที่จะมีกำลังไปในที่ต่างๆและส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของการเงินถ้าไม่มีส่วนนี้ก็คือไม่สามารถทำอะไรได้เท่าไหร่ในยุคนี้เนาะก็นั่นแหละครับคือทั้งหมด ยี่สิบห้า คำถามที่ทุกคนอยากจะถามผมในวัย สามสิบ เอาเป็นว่าไม่รู้ว่าตอบตรงไม่ตรงแค่ไหนแต่ถ้าใครอยากรู้อะไรหรืออยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เนาะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับฝากติดตามด้วยนะ